สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะฮะสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวของเคราร์ด ปีเก้ครับมาอัปเดตหน่อยเพราะว่าเขาเนี่ยจะแขวนสตั๊ดแล้วนะครับ ก็คือว่าเคราร์ด ปีเก้ครับปราการหลังจอมเก๋าของบาร์เซโลนาได้โพสต์คลิปวิดีโอประกาศว่าเขาเตรียมที่จะแขวนสตั๊ดโดยจะลงเล่นที่คัมป์นูเป็นนัดสุดท้ายในวันเสาร์นี้แล้วนะครับปีเก้เนี่ยเขาเป็นเด็กฝึกจากลามาเซียนะแต่ยังไม่ได้ทันขึ้นทีมชุดใหญ่ก็ย้ายออกไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเวลา4ปีก่อนที่จะกลับคืนมาถิ่นคัมป์นูในปี 2008 ต้องบอกว่าเขาตอนนี้อายุอานามก็ 35 ปีแล้วค้าแข้งให้กับบาร์เซโลนาเป็นเวลา 15 ฤดูกาลลงเล่นทั้งหมด 615 นัดยิงไป 52 ประตูพร้อมคว้าแชมป์เพียบนะไม่ว่าจะเป็นลาลิกาสเปน 8 สมัยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 3 สมัยแล้วก็โกปาเดเรอีก 7 สมัยนะครับ ซีซั่นนี้หรือว่าฤดูกาลนี้ครับปีเก้กลายเป็นตัวสำรองโดยได้ลงเล่นในลีกเนี่ยไปแค่ 5 เกมจาก 12 เกมแรกและล่าสุดเขาได้โพสต์คลิปวิดีโอลงโซเชียลส่วนตัวได้กล่าวถึงอนาคตของตัวเองนะฮะ จากเกราร์ด ปิเก้ถึงแฟนบอลบาร์ซ่านะปิเก้เริ่มพูดพร้อมกับคลิปที่ตัดเป็นภาพเขาเนี่ยยืนบนดาดฟ้าตึกในเมืองคาตาลันเนื้อหาก็ประมาณว่าช่วงหลายเดือนและหลายสัปดาห์หลังมีคนจำนวนมากพูดถึงเรื่องต่างๆเกี่ยวกับตัวผมและผมก็ไม่เคยพูดอะไรมาจนถึงตอนนี้ ตอนนี้ผมขอเป็นคนพูดเกี่ยวกับตัวเองบ้างและภาพก็ตัดไปฉายชีวิตนักฟุตบอลของปิเก้เริ่มตั้งแต่วัยเด็ก เหมือนกับพวกคุณหลายคนผมเป็นแฟนบอลบาร์เซโลนามาโดยตลอดผมเกิดในครอบครัวที่รักกีฬาฟุตบอลและเป็นกองเชียร์บาร์เซโลนา ตอนยังเด็กผมไม่เพียงแค่ต้องการเป็นนักฟุตบอลเท่านั้นผมต้องการเป็นนักฟุตบอลของบาร์เซโลนาช่วงหลังมานี้ผมมักจะนึกย้อนไปนะถึงตอนเด็กคนนั้นแล้วก็สงสัยว่าเกราร์ด ปิเก้ตอนเด็กจะรู้สึกยังไงหากมีคนบอกว่าฝันของเขาจะกลายเป็นจริง โดยการได้ลงตัวจริงให้บาร์เซโลนาและคว้าแชมป์ทุกรายการที่เป็นไปได้ เกราร์ด ปิเก้ในวัยเด็กจะรู้สึกยังไงเมื่อรู้ว่าวันหนึ่งเขาจะได้เป็นหนึ่งในกัปตันทีมของบาร์เซโลนาได้ลงเล่นร่วมกับเหล่าผู้เล่นที่ดีที่สุดของประวัติศาสตร์และได้สร้างมิตรภาพกับเพื่อนแท้หลายคน เป็นเวลา 25 ปีแล้วนับตั้งแต่ผมย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาครั้งแรกผมอำลาทีมไปแล้วผมก็กลับมา ฟุตบอลให้ทุกอย่างกับผม บาร์เซโลนาให้ทุกอย่างกับผมเช่นเดียวกับแฟนบอลทุกคน ตอนนี้ฝันของเด็กคนนั้นเป็นจริงแล้วและผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมตัดสินใจแล้วว่าการเดินทางนี้มาถึงจุดสิ้นสุด ผมพูดมาตลอดว่าผมจะไม่เล่นให้กับทีมอื่นอีกนอกจากบาร์เซโลนาและผมก็จะทำแบบนั้น เกมวันเสาร์นี้จะเป็นนัดสุดท้ายของผมในถิ่นคัมป์นู แล้วจากนั้นผมก็จะสนับสนุนทีมในฐานะแฟนบอลตัวยง ผมจะส่งต่อความรักที่มีกับบาร์เซโลนาไปถึงลูกๆแบบเดียวกับที่ครอบครัวเคยส่งต่อให้ผม และคุณรู้จักผมดีไม่ช้าหรือเร็ว ผมจะกลับมาที่นี่ แล้วเจอกันอีกครั้งที่คัมป์นู บาร์ซ่าจงเจริญ ทั้งตอนนี้และก็ต่อไป อันนี้ก็คือสิ่งที่เคราร์ด ปีเก้อยากจะบอกกับบาร์เซโลนาและก็แฟนบอลทุกๆคน หลังจากนัดสุดท้ายของเขาในวันเสาร์นี้นะครับในถิ่นคัมป์นู เขาบอกว่าเขาจะแขวนสตั๊ดแล้วสำหรับเคราร์ด ปีเก้ก็ขอให้เขาโชคดีกับเส้นทางของเขานะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับ จัดไปวารถ